หลังคา Excella ดียังไง เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม บ้านที่หลังคาดูหมองแตกง่าย ฝนตกทีไรสิ่งสกปรกเกาะไม่ยอมไปไหน ผ่านไปไม่กี่ปี สีซีดจางจนบ้านดูเก่าไปเลย เราขอแนะนำกระเบื้องหลังคา Excella จาก เอส ซี จี ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาของหลังคาทั่วไป มาดูกันว่า Excella มีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง หนึ่ง น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงไม่แพ้หลังคาทั่วไป ซึ่งมีน้ำหนักเยอะทำให้โครงสร้างแบกรับน้ำหนักด้วยน้ำหนักที่เบากว่าของ Excella โครงสร้างหลังคาเลยไม่ต้องเหนื่อยปลอดภัยไปอีกขั้น สอง เรียบเนียนกว่าทำความสะอาดง่าย Excella มีผิวเรียบเนียนพิเศษ ฝนตกเมื่อไหร่ก็กลายเป็น free car care ให้หลังคา ฝุ่นสิ่งสกปรกไหลออกง่ายๆ บ้านก็ดูสะอาดเหมือนใหม่ตลอดเวลาเลยค่ะ สาม สีติดทนไม่ซีดง่าย หลังคาทั่วไปเมื่อเจอแดดแรงไม่นานสีก็ซีดจาง Excella ผ่านกระบวนการผลิตความร้อนสูงและแรงอัดแน่นพิเศษทำให้สีติดทนนานไม่ซีด สีเย็นกว่าเพราะนำความร้อนน้อยกว่า Excella นำและกักเก็บความร้อนน้อยกว่าหลังคาทั่วไป จึงลดอุณหภูมิในบ้านทำให้บ้านเย็นสบายค่ะ สวยได้ทุกสไตล์ตอบโจทย์ทุกดีไซน์ กระเบื้อง Excella มีสีสันและรูปลอนที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าบ้านจะเป็นสไตล์คลาสสิกเรียบหรูหรือโมเดิร์นล้ำๆก็เลือกได้ตามใจชอบ บ้านสวยดูดีมีสไตล์ ใครเห็นก็ต้องทักค่ะ